The Secret Line Official Account ตอนที่ สี่สิบห้า วิธีการดูข้อมูลเชิงลึกบน Computer ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมินว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมพายนะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการดูกราฟนะครับ ข้อมูลเชิงลึกของโปรแกรม Line Official Account บน Computer นั่นเอง โอเค ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็สามารถดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จากขวามือบนได้เลยนะครับ กดเข้ามานะครับ จะมีตัว i เล็กๆนะฮะ จะมี playlist ลงมานะครับ ก็จะมีสอนทั้ง Facebook นะครับ YouTube นะฮะ ล่าสุดก็คือโปรแกรม Line Official Account นั่นเอง โอเค ก็เปิดโปรแกรมนะครับ Google Chrome ได้เลย แล้วก็ใส่ลิงก์นี้นะครับเข้าไปนะฮะ ซึ่งลิงก์นี้นะครับเป็นลิงก์ล็อกอินเข้าระบบของ Line Official Account นั่นเอง ก็จะ Copy ไว้ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ตรง description นั่นเอง โอเค ก็กดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เป็นหน้าต่างเลือกบัญชีก็กดเข้าไปครับ จากนั้นจะเป็นเมนเมนูหลักนะครับของโปรแกรม Line Official Account บน พี ซี นั่นเอง วิธีการดูข้อมูลเชิงลึกนะครับ ก็กดตรงนี้ครับ บนสุดเลยนะฮะ กดเข้ามาก็จะมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีการส่งข้อความนะครับ ภายใน เจ็ด วันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็กดเข้าไปดูนะครับ ระบบข้อความช่วงนี้ก็ตอบบ่อยอยู่ครับ นะ อืม โอเค นี่ครับ ข้อมูลเชิงลึกของ broadcast ก็มีนะครับ ก็ broadcast อะไรไปบ้างนะครับ แชทนะครับ ก็จะดูกราฟนะครับ ว่าถี่ขนาดไหนนะครับ เมื่อกี้ก็ตอบเรื่องการรวมเพจไปนะครับ โอเค นี่ก็ระบบตอบกลับอัตโนมัตินะครับ ว่าทำงานไหมนะครับ อันนี้ก็ไทม์ไลน์นะจ๊ะ ก็ตามนี้ครับ ไม่ยากครับ คือการดูข้อมูลนั่นเองเหมือน Analysis ของพวก เอ่อ YouTube นะครับ หรือของ Facebook นะครับ ก็นะ แค่นี้เองครับ ดูข้อมูล <laughs> ก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ สามารถไปติดตามชมได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับ ก็จะมีคลิปสอนเช่นเดียวกับ YouTube เลยนะครับ ก็สำหรับให้เพื่อนๆในใน Facebook นะครับ ได้ศึกษากันนั่นเอง โอเค ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆ ก็กด Subscribe และก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ